ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย่
เมืองฝั่งเราเล่นอัพแมทยกเว้นในบางปอเล่นโนเอคนเดียว
ลาวลาว เนี่ยไอ้ตะทำใจคิดแบบนี้เนี่ยอัพแบบนี้
กดเลยไอ้ฟอร์ดไม่ต้องรอดิ
แล้วกูไม่กดเจียเมื่อกี้ ไอ้เมย์มันขึ้นน้องหัวกูนึกว่าอะไรอย่างนึกว่ากำลังกดเข้าเกม ตีตีตีแบบ อุ้ยขี้แตก แน่นอน ไอ้ตั้งปิดเสียงเกมเลยมั้ยที่ปิดลาวว่าเลย ตั้งเปิดเสียงเกมนะ
เสียงเกมแป๊บนึงล่ะ
ไอ้เหี้ยปลาเด้ง
โอเคฟอร์ดก็ปิดเสียงเกมแล้วได้อารมณ์หน่อย
เวลามันสับปืนมามันหนีมันรู้สึกมันเหมือนสัญชาตญาณมันบ่งบอกถึงความโหดอ๋อ เริ่มไม่เลย เปิดตัวแล้วเพื่อนเปิดหัวแล้วเพื่อนเปิดหัวแล้วเพื่อน ไอ้กูไม่เลือกใจเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่า ยิงไม่ยับยิงไม่ยับ ไอ้ปอนปอนไหวไหมปอน ยิงกดได้ กดให้อยู่ อ๋อกูไอ้ต้าเนี่ยว่ะมันเรื่องปอนแบบกูเรียกผิดคนนี้อ่ะ เอ้ย เหี้ย
Bomb has been planted.
เอาเม ไอ้มันมาได้ไงวะยาวก็ดันกูอ๋อนี่ว่านะ สบายสบายว่ะ50ไอ้เสียด54สบายว่ะ ถ้าเปิดเสียงเนี่ยเฟี้ยวมากเพื่อนทำไมโหดจังวะ
Bomb defused. Mission success.
อย่าให้กูเล่นมากเพื่อนแตกรัวๆซีไฟคนเนี่ยเดินมาเหมือนสลายสลายไอ้เหี้ยตู้มสี่ตัวไปผมหมดเลยเป็นมาที่เดียวกันนะจำได้เลยนะ ไม่ไหวเลยหายเดินมา
Headshot.
ต้องใช้ของเกียน เรื่องปลาระเบิดกูปลาโดนไม่โดนไม่รู้เลยเนี่ยไม่มีเสียงเลย
Double kill.
อ้าวโดนเฉย โอ้ยไม่เคลียร์ ลำระดับมันสูงมาก อ๋อ นั่นเอาไอ้ตาโดนอะไรวะ สองเม็ดยิงเพื่อนโอ้ 0-1 ไปโอ้แล้วตา แค่นี้มันเก่งมากเลยวะ เมมไปที่ทำมาหากินเลยแล้วกูยิงใครอ่ะ
ได้อีกตัวหนึ่ง <coughs> ออกแล้ว
ดันดาดันดาแม่ก็นึกเอา
มันดันกลับมาแล้วไอ้ฟอร์ดเอ ท่านลงท่านแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวให้วางก่อน กูช่วยสัญญาณไม่มีฟังเสียงนะ อยู่นั่นเลย
ไม่ฟังเสียงอย่างหัวแตกเลย
จริงๆอะซากแล้ว
ที่กูได้ยินเสียงนู้นไม่ได้ยินเสียงจากใครเสียงพี่ตาอะไรสะท้อน
ไม่บอก
สะท้อนหนัก
โอ้ยมันก็มี7 คนนี่หว่ามีตั้ง6 คนนี่หว่า
สีไฟไอ้ฟอไอ้ปองปอนเมื่อกี้เห็นสีไฟไหม
อ๋อไอ้เต้อยู่กันแบบนี้ ว่า
Double kill.
อ๋อ เปิดตัวอย่างงามเลยเพื่อนสุดยอดเลยปืนเกียน โอเอเกียนเดี๋ยวโอเอ็มออนบักเห็นไหมเห็นไหมที่ยิงปืนมันอยู่ข้างบนนะมันจะ ที่เขาเรียกว่าที่ชักปืนนั่นเห็นไหมที่มันอยู่ขึ้นมาแนวตรงเฉยแล้ว บักบ่อยยังไง ไอ้ตั้งเห็นไหม ที่ไว้สับที่ไว้สับกระสุน
โอ้ย
ที่มันบักดึงขึ้นมาไอ้เหี้ยแล้วมันเป็น เราแพ้ไม่ได้นะแพ้ไม่ได้ใครตายดี แยกกู้เบอร์ไปนี้ แยกกู้กันไม่ไหวเลย มันวางแล้วมึงเดินไปไม่ทันนะไปเดินไปนี่ใช้เวลาไป1 นาทีมึงเปิดตู้แน่นอน
Bomb has been planted.
อะไรด้าระเบิดด้านเหรอ
กูยังติดไม่เสร็จเลยแล้วกูตายก่อนกดอีกไอ้สัตว์
Okay, let's go.
ระเบิดด้านน่ะแต่ด้าน เริ่มเกลียดแล้วเริ่มใจคิด เริ่มใจคิด เริ่มแบบไม่ไหวแล้วนะอันนี้ว่ะ แบบไม่ไหวแล้วนะ แต่กูก็มีคิดอ่ะ เล่นคิดเหรอกูก็มีคิดเหมือนกันเพื่อน แยกคู่ยิงกู กูเกลียดอะไรพวกแยกคู่ยิงกูนี่กูท้อบอกเลยโดนแยกคู่ยิง
แหลกแบบนี้ ขยับไม่ได้เลยสัตว์
โอ้ยแม่สีไฟอูเมื่อกี้เกือบแล้วสัตว์มันวางนี่ เกือบตายแล้วกูโชคดีกูฆ่ามันก่อนแม่ เกือบตายแล้วเพื่อน โจ้โอริ
เอ
ยิงสิครับ
ห้องเอเหรอ
รัวหนักนะ
สี่เอ้ย รัวหนักพี่ตามาโคใช่ไหมบอกมาซะดีๆ
แล้ว มันมีไม่ใช้เก็บไว้ทำไม
ดันเลยอ่ะวะ
ไอ้นี่เดี๋ยวมองตาหนึ่งนี่ขึ้นเรื่อง5เลย
เลิกเล่นหวาวอตาหนึ่งขึ้นเวล5
น้องตามาเรื่อง15เลย ไปเรื่องเกมนี้มันตันประมาณเรื่อง9,900 1,999เกมเรื่องตันเรื่อง9,999เอา เร็ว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 โอ้โหโอ้โห
ตาถอยตาถอย
บอกกูสู้ไปก็ให้คนก้าวเดียว กูบ้าเลโลยตายอ่ะ
Win.
ไหนไหนเวล10ยังเพื่อน